คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมมีข่าวดีมาบอกวันนี้ใครกำลังมองหาทาวน์โฮมราคาไม่ถึงสามล้านคุณพี่ครับบอกเลยว่าเป็นทาวน์โฮมเหมือนกับบ้านเดียวเลยนี่ไซส์ใหญ่บิ๊กบึ้มของเขาเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบห้าตารางเมตรคุณผู้ชมครับและบอกเลยนะครับว่าสี่ห้องนอนสามห้องน้ำของจริงกับราคาไม่เกินสามล้านบาทกับ Home by Sky ทำเลได้เด่นโครงการไหนดีวันนี้แอนดี้จัดให้คุณครับและยิ่งไปกว่านั้นนะครับที่แห่งนี้ปะชา ดูซุ้มกันเลยครับสวยงามอลังการงานสร้างมากและ เดินทางเข้าเมืองสะดวกสบายมากๆจะเข้าสีลมจะเข้าสาทรวิ่งผ่านกระพาพุจืดชวดเดียวถึงเลยทีเดียวคุณพี่ ถ้าคุณดูคลิปนี้จบแล้วไม่แน่ ทาวน์โฮมหลังนี้ต้องเป็นของคุณอย่างแน่นอนกับทาวน์โฮมที่มีชื่อว่า The Miracle กาญจนาภิเษกเอกชัย The Miracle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  สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะพี่แอนดี้
บ น้องฟ้าของพี่วันนี้นะครับจะพาเรามาดูทาวน์โฮมสวยๆใหญ่ๆแต่ราคาไม่ถึงสามล้านอยู่ข้างหลังนี้แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะหลังนี้เลยแหละค่ะพี่แอนดี้
โอ้โหนี่ฟ้า บอกตรงเลยนะพี่ชอบและดูดีมากตั้งแต่ซุ้มทางเข้าเข้ามาแล้วบวกกับสีโทนที่แบบมีความเขาเรียกว่าอะไรสีเทาสีขาว
ใช่สี คุมโทน
น่ารักมากโคซี่สุดๆเลยนะฮะแต่ที่สำคัญนะครับต้องให้ฟ้าแนะนำและเชิญชวนคุณผู้ชมหน่อยแล้ว
ค่ะโครงการของเรานะคะชื่อว่าโครงการเดอะมิราเคิลกาญจนาภิเษกเอกชัยนะคะโครงการของเราห่างจากถนนเอกชัยเพียงสองร้อยเมตรเท่านั้นค่ะพี่แอนดี้แล้วก็ถนนที่เชื่อมต่อสำหรับโครงการเราได้เนี่ยก็จะมีถนนกาญจนานะคะแล้วก็ถนนเพชรเกษมนะคะแล้วก็จะเชื่อมต่อไปยังกัลปพฤกษ์เข้าเมืองไปที่สีลมสาทรได้เลย
นี่ไง ครับ น่า แป๊บเดียวเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับอย่างที่ Home by Sky รู้กันดีครับย่านแถวนี้เนี่ยเรามากันบ่อยเหลือเกิน
อือหือ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของที่จะไปเที่ยวไปกับครอบครัวไปกับแฟนเนี่ยง่ายมากเซ็นทรัลพระรามสองก็มา
เดอะมอลล์บางแคด้วยค่ะพี่แอนดี้
นี่เดอะมอลล์บางแคก็อยู่แถวนี้
ใช่ค่ะเทสโก้โลตัสบิ๊กซีเพชรเกษมเต็มไปหมดนอกเหนือจากนั้นของกินตลาดสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะค่ะที่นี่
เยี่ยมเลยโรงเรียนทุกคนเป็นห่วงไงว่าเอ้ยมาซื้อบ้านแล้วเอ้ยอยู่ไกลไปไหมโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
โรงเรียนเดินไปได้เลยพี่แอนดี้สารศาสตร์วิเทศเอกชัยอยู่ตรงนี้นี่เอง
อยู่ตรงไหนคะ ส่วนโรงพยาบาลเนี่ยไม่ต้องกลัวครับอยู่ใกล้แค่นี้ไม่สบายก็ไปหาก็ได้เลยโรงพยาบาลอะไรบ้าง
โรงพยาบาลมหาชัยโรงพยาบาลบางประกอบแปดแล้วก็โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ค่ะ
ประกอบกับแปดอ่า เห็นไหมนะมีเยอะกว่านั้นอีกนะครับขอให้ทุกคนเนี่ยลองขับรถแถวๆนี้ดูจะรู้ว่าย่านนี้มีทุกอย่างครบพร้อมจริงๆนะครับและที่สำคัญเนี่ย วันนี้บ้านหลังนี้ที่เราจะกำลังเข้าไปครับทาวน์โฮม สี่ห้องนอน
สามห้องน้ำ
สามห้องน้ำสองที่จอดรถ
สองที่จอดรถใช่ค่ะ
หน้ากว้างเท่าไหร่เนี่ย
ห้าเมตรเจ็ดสิบพี่แอนดี้กว้างมากจอดรถสองคันได้แบบสบายๆคันใหญ่ๆได้เลย
โอ้ ขอดูหน่อยขอดูหน่อยไหน
เชิญเลยค่ะ
อ้าแขนเลยค่ะ
อ้าแขนเลยค่ะ
ดูสิคะดูสิคะรถคันใหญ่ๆสองคันสบายๆนะครับอันนี้อันนี้พื้นเนี่ยสแตมป์คอนกรีตเนี่ยเราเราแค่ทำให้ดูเนาะ
สบายๆพี่แอนดี้ เป็นบ้านตัวอย่างเป็นบ้านตัวอย่าง
ตัวอย่างนะครับไปทำดูก็สวยดีนะถ้าอยากลองก็ได้นะครับแต่เธอเข้ามาตรงนี้นี่ส่วนตรงนี้คือเป็นอะไรฮะให้อย่างนี้เลยไหม
ใช่ ส่วนตรงใช่เฉลียงตรงนี้ให้แบบนี้เลยค่ะปูกระเบื้องให้แบบนี้เลยนะคะ
อ่า นั่นช่องอะไรเอ่ย
ช่องเก็บของพี่แอนดี้
มีไฟเดือไว้เรียบร้อยด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติรถคันไหนที่แบบต้องใช้ชาร์จไฟอะไรเงี้ยปึ๊บ
ถูกต้อง ตรงนี้ได้เลย
จบเลยทีเดียวครับไม่ต้องมานั่งทำกันต่อไปเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันดีกว่าไหม
เข้าเลยค่ะพี่แอนดี้เชิญเลยค่ะ
เอาเลยมา มาเลยเชิญเลยครับคุณผู้ชมครับไป
นี่แหละค่ะพี่แอนดี้คือบ้านตัวอย่างของเราเป็นยังไงคะทาวน์โฮมอารมณ์บ้านเดี่ยว
ผมบอกเลยนะ ข้างนอกเนี่ยผมชอบทุกอย่างแล้วทั้ง facade ทั้งสีสันอะไรต่างๆพอเข้ามาในบ้านเสร็จปุ๊บเฮ้ย อารมณ์บ้านเดี่ยวจริงแต่เป็นทาวน์โฮม
จริงค่ะ ใช่เพราะว่าพื้นที่ใช้สอยเราอ่ะมีถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าตารางเมตรเลยค่ะพี่แอนดี้
โอ้พอถัดเข้ามาเสร็จปุ๊บเดินเข้ามาชอบไม่รู้ชอบตัววัสดุที่ใช้มากๆเลยอันนี้คืออะไรอ่ะตัวประตูอ่ะ
ตัวนี้จะเป็นประตูอลูมิเนียมค่ะเกรดยูโรเลย
เป็นอลูมิเนียมใช่ไหม อ๋อสีขาวเข้ากับตัวบ้าน
ใช่ค่ะแล้วก็ ใช่แล้วก็กระจกเนี่ยจะเป็นกระจกเขียวตัดแสงถนอมสายตาลดอุณหภูมิในบ้านด้วยค่ะ
ข้อดีของการที่มีแปลนหัวมุมเนี่ยคืออะไรรู้ไหม นี่หน้าต่างด้านข้างทำให้บ้านดูโฟลว์มากยิ่งขึ้น
ถูกต้องพี่แอนดี้แล้วก็ยังรับแสงธรรมชาติได้อีกด้วยนะคะ
นั่นแหละนี่คือสิ่งที่ชอบเลยเพราะฉะนั้นเอาด้านข้างด้านอื่นไม่ต้องซื้อใช่ไหม
ด้านอื่นก็ดีเหมือนกันบ้าน่ตัวบ้านเนี่ยจะเหมือนกันทุกหลังเลยค่ะหน้าบ้านกว้างเท่ากันทุกหลัง
นี ดีมากเลยทีเดียวอ้าวแล้วส่วนสูงล่ะ floor to ceiling
ส่วน สูงส่วนสูงจะอยู่ที่ สองจุดหก เมตรนะคะ
อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาซอกแซกกันตรง
ใช่ค่ะ
living กันก่อนเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะพี่แอนดี้
อ่ะเป็นยังไงครับตรงนี้
ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องนั่งเล่นค่ะวางโซฟาตัวใหญ่ๆแบบนี้ได้เลยพี่แอนดี้
ครับ เข้าไปนั่งเลยไหม
ใช่เลยค่ะ
โชว์คุณผู้ชมหน่อยไหม
เชิญเลยค่ะ
อันนี้เราเป็นไลฟ์สไตล์เพราะฉะนั้นอยากให้คุณได้เห็นว่าสมมุตินี่เราเป็นสามีภรรยาอยู่ด้วยกันดูสิสบายไหม โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
สบายมาก นั่งเราไม่ได้รู้สึกเลยนะว่าอยู่ในทาวน์โฮมพี่แอนดี้
ไม่ไม่รู้สึกจริงๆคือที่นี่ค่อนข้างใหญ่กว่าที่อื่นๆเป็นพิเศษเลยนะก็ดูจากตรงนี้แล้วนะคุณผู้ชมครับผมว่าระยะห่างจากตัวทีวีเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆ
ใช่ค่ะเพราะว่าโครงการเนี่ยเผื่อพื้นที่ไว้แล้วว่าตรงนี้จะต้องเป็นห้องนั่งเล่นวางโซฟาตัวใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็แขวนทีวีมุมนั้นได้เลยค่ะพี่แอนดี้
อ่า อืม อันนี้คือช่องนี้คือตั้งใจไว้อย่างนี้เลยใช่ไหม
ตั้งใจเลยค่ะ
อ่าโอเคเลยนะครับก็ไม่ต้องมานั่งคิดว่าเอ๊ะเราจะวางทีวีตรงไหนเนาะ
ค่ะ
ส่วนพื้นพี่ชอบพื้นมากเลยอะ
แน่นอน
แต่ไม่ใช่กานิโต้ป่ะ
ไม่ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นกระเบื้องพอสเลนพี่แอนดี้ใช่ค่ะจะเป็นกระเบื้องเกรดพรีเมียมของตัวกระเบื้องที่เรามีเลย
porcelain อ่า ถูกต้อง
ทนต่อรอยขีดข่วนด้วยค่ะปูสวยแบบ
no scratch
no scratch ปูสวยอย่างนี้ก็จะสวยไปแบบนานๆเลยค่ะ
ดีครับยิ่งอยู่กับเรานานๆแล้วไม่เป็นอะไรเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในโลกเลยนะครับถัดมานะครับมาตรงนี้เลยครับ living อยู่ตรงนี้ ลูกๆ คุณพ่อคุณแม่นั่งอยู่ตรงนี้อ่ะคุณแม่บอกกับข้าวเสร็จแล้วปั๊บมาอยู่ตรงนี้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าบริเวณนี้จะเชื่อมต่อกับห้องนั่งเล่นนะคะพี่แอนดี้เป็นบริเวณรับประทานอาหารนะคะ
น่า ครับ
นั่งได้สูงสุด หก ที่นั่งเลย
ว้าวไอ้หมินผมว่ามันใหญ่กว่านี้ก็ยังได้นะ
ได้
ไม่มีปัญหาเลยนะครับ เพราะพื้นที่สเปซตรงนี้ก็ยังเหลือเฟือเลยนะครับ เป็นชั้นหนึ่งที่ดูใหญ่มากนะ
ใหญ่กว้างด้วยเพราะว่ามันเป็นไฮไลท์ของโครงการเราอยู่แล้วค่ะ
กว้างด้วย
ตัวบ้านกว้างเนี่ย
นี่เรายังไม่ไปถึงห้องนอนที่สี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หรือห้องอเนกประสงค์ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูไปตรงนู้นก่อน ผมกำลังอินกับตรงนู้นมากเลย มาไปดูเลยครับ ไหนดูซิ อันนี้คือเราต่อเติมออกมาถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
พี่แอนดี้คะฟ้าว่าพี่แอนดี้เข้ามาตรงเนี้ยพี่แอนดี้ต้องว้าวแน่ๆเลยอะ
คะ ว้าวก่อนแล้วเนี่ย ว้าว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 เลย <laughs> โห
พี่แอนดี้รู้ไหมว่าแปลงหัวมุมหลังเนี้ยพื้นที่เฉพาะตรงเนี้ย
อ่า
สิบหกจุดสี่ ตารางวาค่ะ
ฮะจริงเหรอ เอาแล้วข้างในอ่ะ
ใช่แต่ว่าถ้าเฉพาะตัวบ้านอ่ะ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง ตารางวา
นี่คุณซื้อแปลงมุมเหมือนกับคุณได้บ้านเพิ่มมาอีกหลังหนึ่งเลยนะ
ถูกต้องใหญ่มาก พื้นที่กว้างมาก
โห เดี๋ยวก่อนและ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 ตรงนี้คือยังไงลงเข็มให้ไหมปูเทอะไรให้ไหม
ตรงนี้ทางโครงการนะคะ ถ้าเป็นบ้านแปลงมุมมีพื้นที่เกิน สอง เมตรออกมาเนี่ย เราจะลงเสาเข็มเทพื้นให้ด้วย รองรับการต่อเติมไม่ทรุดไม่แคร็กจากตัวบ้านแน่นอน
โอ้ยเจ๋งจังเลยอ่ะพี่ราชันโอ้โห นี่แบบว่าเซอร์ไพรส์ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับแต่ละ
ค่ะ ค่ะ
Miracle เนี่ย
ค่ะ หลังเนี้ยเราทำให้เป็นคอนเซปต์ของการที่ลูกบ้านอ่ะเป็นเจ้าของธุรกิจค้าขายออนไลน์นะคะ
อ่า
จะทำไลฟ์สด สต็อกของ ทำเป็นโฮมคาเฟ่ก็ได้
โอ้โหชอบจังเลยอ่ะคือแบบปิ๊งไอเดียเยอะมากเลยน้องพี่พี่ชอบนะแล้วก็ด้านบนเนี่ยคุณผู้ชมครับอันนี้คือเขาทำต่อเติมมาเนี่ยเป็นคล้ายๆเป็น glass house เนาะ
ใช่ เป็น glass house
นะครับ แล้วเอาเอา curtain เนี่ยตัวม่านเนี่ยปิดนะตกเย็นก็เปิดขึ้นได้ก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งด้วย
ใช่ค่ะจะเป็น
หรือจะเป็นที่สอน <laughs> ได้ไหมได้ไหมไม่พี่ชอบเต้น
ได้ ได้มาก
homemate พี่ที่บ้านน่ะเขาเป็นครูสอนบัลเล่ต์ไง
อ๋อโอเคค่ะแต่พื้นที่ตรงนี้ใช้เต้นได้นะ
แล้วพี่เห็นเขาบ่อย
พี่แอนดี้
สบายมากเลยคุณผู้ชมครับเอาจริงคือซื้อที่นี่นะปล่อยเป็นห้องเช่าเต้นใส่กระจกด้านนี้ทั้งแถบยังได้เลยอ่ะ
ยังได้ค่ะได้ได้
เนาะโอ้โหถือว่าดีมากคุณผู้ชมครับผมว่าผมชอบเนื้อที่แบบนี้จริงๆเลยนะครับอ่ะโอเคผ่านตรงนี้พี่ซื้อ
ค่ะ
เยี่ยมไปดูไหนต่อ
เดี๋ยวไปดูห้องนั้นเลยค่ะ
ไหนไปดูครัวก่อนสิ
พี่แอนดี้คะ พื้นที่ตรงนี้เป็นบริเวณครัวและโซนซักล้างนะคะ ที่เราอ่ะลงเสาเข็มให้เท่ากับตัวบ้านด้วยนะคะ
โอ้ เยี่ยมเลยอ่ะเยี่ยม
ยังยังยังก็คือผนังสามด้านเนี่ยให้สูงแบบนี้เลย มันจะมีความเป็น
อืม
private มากค่ะ
ดีมากเลยอ่ะต้องบอกว่าเป็นจุด strong point เป็น point ที่เขาแข็งมากของ The Miracle
ถูกต้อง
เพราะว่าเขาจะเน้นในเรื่องของการที่แบบว่า คิดเผื่อลูกบ้านอะ
ใช่ค่ะ
ว่าเวลาถ้าคุณจะมาต่อเติมอะไรเนี่ยผมวางเข็มให้คุณเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
บริเวณตรงเนี้ยเติมแค่หลังคาก็จบแล้วพี่ดี้
จบแล้วเนี่ยแล้วคุณก็จะได้เป็นเขาเรียกว่าครัวปิดสวยๆแต่งแบบนี้เลยส่วนด้านนู้นคืออะไรเอ่ย
ใช่ ด้านนู้นจะเป็นบริเวณซักล้างค่ะพี่แอนดี้
ไปดูไหม
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เราสามารถทำซักล้างได้ทำ laundry ได้แบ่งสัดส่วนลงตัวค่ะพี่แอนดี้ความกว้างเนี่ยไม่ได้แคบเลยนะตัวเนี้ยสองเมตรกว่าเลยนะ
โอ้โห นี่พูดตรงนะคุณผู้ชมครับถ้าคุณคุณยังไม่พร้อมที่จะมีบ้านหลังใหญ่ๆอ่ะผมว่าการสตาร์ททาวน์โฮมกับ sizing แบบนี้นะและมีบ้านข้างๆห้องเมื่อกี้เนี้ยเฮ้ยผมว่าอิ่มเลยนะคุณผู้ชมครับและราคาจับต้องได้อ่ะ
ใช่ เพราะว่าฟังก์ชันน่ะจัดเต็มอยู่แล้ว พื้นที่ใช้สอยเราก็ให้แบบจุใจค่ะพี่แอนดี้
อืมคือรู้สึกมัน อยู่แล้วมันฮวงจุ้ยดีเหมือนกันนะเออนะคุณผู้ชมครับก็ลองแวะเข้ามาดูนะครับสวยงามมากไป ไปดูห้องนี้ดีกว่านี่ห้องนี้ห้องนี้
ไปดูห้องนี้ค่ะห้องนี้ค่ะ มาถึงห้องนี้ค่ะจะเป็นห้องนอนที่นับว่าเป็นห้องที่สี่แต่ว่าห้องนี้ถ้าใครมีคุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นห้องผู้สูงอายุเพราะเราห้องน้ำก็ทำรองรับเหมือนกัน
เนี่ยเดินไป
ใช่
หนึ่งสองสามถึงเลย
ใช่แล้วก็พี่แอนดี้รู้ไหมว่าห้องนี้ถ้าสมมติว่าผู้สูงอายุไม่ได้มาอยู่อ่ะเราทำห้องนี้เป็นห้องอเนกประสงค์ได้ห้องเล่นเกมก็ได้ห้องทำงานก็ได้
อืม ไม่มีปัญหาเลย ขออนุญาตนะฟ้าคุณผู้ชมดูสิครับ
เชิญเลยค่ะพี่แอนดี้
โอ้โหพื้นที่สเปซแบบไม่อึดอัดเลยอะและยิ่งมีหน้าต่างตรงนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
มันยิ่งแบบสบายไปหมดเลยอะดูดิ
ห้องนี้ทำเป็นห้องนอนได้สบายๆเลยพี่แอนดี้แล้วถ้าสมมติว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านพี่แอนดี้อ่ะฟ้าว่าห้องนี้น่าจะเป็นห้องพี่แอนดี้
เออ อ๋อรู้แล้วเป็นยามใช่ไหม <laughs> เป็นยามบ้านใช่ไหมถูกต้องเลยเพราะที่บ้านก็เป็นแบบนี้ไซซิ่งห้องก็ประมาณนี้เฮ้ยจริงๆคุณผู้ชมครับมันมันกระทัดรัดและมันก็ดูโอเคและยิ่งตรงนี้ดูสิครับนี่ มีกระจกอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะเห็นไหม
ใช่บริเวณนี้จะเพิ่มความโปร่งให้กับห้องนี้ค่ะ
โอ้โห
ห้องจะไม่ได้ดูแคบเลย
ดีมากโอ้สวยทั้งหมดยังห้องน้ำ
ห้องน้ำมาดูกันเลยค่ะ
ไปดูห้องน้ำครับ หนึ่ง สอง สาม
ถึงก่อนฟ้าถึงก่อน
ยอมยอมโอ้ยนี่ชอบแข่งขันเหลือเกินฟ้านี่น้องสาวคนนี้ใช้ได้นะเข้ามาสามเก้าจากห้องนอนข้างๆนี้นะครับ
ตัวห้องน้ำเนี่ยเราก็ทำมารองรับห้องเมื่อกี้เลยนะคะถ้ามีผู้อยู่อาศัยห้องเมื่อกี้จริงเป็นห้องนอนเนี่ยห้องเนี้ย
อืม ห้องเขาเลย
ติดฝักบัวให้ด้วยสุขภัณฑ์เป็นของ American Standard ทั้งหมดเลยค่ะ
สวยครับทั้งพื้นเองกระเบื้องผนังอะไรต่างๆดูดีหมดเลยคุณผู้ชมครับผมว่านะ นี่แค่ชั้นหนึ่งนะ ชั้นสองเป็นไงขึ้นไปดูไหม
ขึ้นไปดูกันดีกว่าค่ะ
ไปเชิญครับ
เอาละค่ะพี่แอนดี้เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสองกันแต่พี่แอนดี้สังเกตไหมคะว่าตรงบันไดเนี่ยจะมีช่องแสงรับแสงธรรมชาติตอนกลางวันด้วย
อืม นี่ไง คือมันทำให้ทุกอย่างแบบดูแบบ สว่างมีความสุขมัน cozy อ่ะ
ใช่ ไม่ต้องเปิดไฟไม่ต้องเปิดไฟเลย
ใช่ใช่ใช่โอ้โหขึ้นมาเฮ้ยทำไมบ้านบ้านนี้ทำไมดูสะอาดสะอาดจังเลยอ่ะ
แน่นอนค่ะ เพราะว่าความโปร่งของบ้านวัสดุที่เราเลือกให้เนี่ย
เออ
จะคุมโทนทั้งหมดเลย คุมโทนอย่างเดียวไม่พอก็คือให้คุณภาพด้วย
ดีอ่ะ ขึ้นมาแล้วก็จะมีทั้งหมดสามห้องนอน
ใช่ค่ะสามห้องนอนสองน้ำ
สองห้องน้ำ อ่าโอเคนั้นเดี๋ยวเราไป master ก่อนไหม
master เลยค่ะห้องนี้เลยค่ะ
หน้าบ้านเลยมาไป
และห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้อง master bedroom ค่ะ เป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดของบ้านเลย
โอ้ย นี่คือส่วนของ master ที่ อยู่ตรงหน้าบ้านคือทุกอย่างลงตัวไปหมดเลยนะครับแล้วมองตรงไปยิ่งทำให้ดูโปร่งขึ้นเพราะว่ามีกระจกสองบานใหญ่ๆอยู่ข้างหน้านี้ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็วางเตียง หก ฟุตได้สบายๆพร้อมกับทางเดินข้างเตียงเข้าออกได้ง่ายมากค่ะพี่แอนดี้
โอ้โห นี่อยากให้คุณดูพื้นที่ space ที่กำลังเหลืออยู่ในตอนนี้มันเหลือเยอะมากๆนะ
ใช่
สำหรับทาวน์โฮมนะครับ
ถูกต้องค่ะ ทำเป็นโต๊ะทำงานก็ได้นะคะเป็นตู้เก็บของโชว์กระเป๋ายังได้เลยบริเวณนี้
เนี่ยตรงเนี้ย โอ้สุดยอดและยิ่งไปกว่านั้นแค่นี้ยังไม่จบนะครับพื้นที่ด้านหลังนี้ก็ยังเหลืออยู่ด้วย
ใช่บริเวณนั้นจะเป็น walk-in closet นะคะ
ไปดูสิ เนี่ย โอ้โหพื้นที่ space มันเหลือเยอะมากเลยอ่ะ
บริเวณนี้ทำให้พี่แอนดี้ดูว่าตรงนี้แบ่งเป็น walk-in closet ได้
อืม
โต๊ะเครื่องแป้งได้
เออ
มีทางเชื่อมต่อไปกับห้องน้ำได้ และที่สำคัญฟ้าว่าคุณผู้หญิงทุกคนอาจจะชอบ เพราะว่าโต๊ะเครื่องแป้งอยู่ใกล้ช่องแสงบานใหญ่ไง
เนี่ยดูสิ เวลาแต่งนงแต่งหน้ามันได้เลยอ่ะเออมุมมันใช่
แต่งหน้า ตู้เสื้อผ้าวางแบบตู้ใหญ่ๆแบบนี้ได้เลยค่ะ
อ่ะเมื่อกี้บอกว่า connect ไปถึงห้องน้ำด้วยคุณผู้ชมครับดูสิครับ
ห้องน้ำนะคะ เราให้สุขภัณฑ์ตามบ้านตัวอย่างหลังนี้เลย พร้อมกับกระจกกั้นอาบน้ำแบบนี้เลยนะคะ
ทุกอย่างที่คุณเห็นในห้องน้ำคือได้อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลยพี่แอนดี้
กระเบื้องสังเกตไหมเห็นไหมพอไปห้องไหน feeling ของห้องนั้นก็จะเปลี่ยนไป
ถูกต้อง เพราะเราดีไซน์มาแล้ว มันจะมันไม่ใช่บ้านเปล่าอย่างเดียวพี่แอนดี้มันเป็นบ้านที่ถูกดีไซน์มาแล้ว
ถูกต้องเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีการวางเดินไฟให้เรียบร้อยหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับมีหน้าต่างนะฮะเปิดระบายอากาศกันชื้นกันเชื้อราอะไรต่าง
เป็นบานกระทุ้งที่แบบว่าระบายอากาศได้
ๆถูกต้องเลยทีเดียวนะครับก็เหมือนเดิมครับ American Standard นะฮะสุขภัณฑ์ทุกอย่างที่มีอยู่ในนี้อ่า
ออกจากห้อง Master Bedroom แล้วมานี่เลยค่ะ
ครับ
ห้องน้ำค่ะพี่แอนดี้
อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ sharing ระหว่างสองกับสาม
สองห้องที่เหลือใช่ค่ะ
อ่าก็ ใหญ่เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ ดีอ่ะเข้ามาแบบใช้แบบความเป็น mood and tone ที่เป็นสีขาวนะฮะดูแล้วก็ดูสะอาดสะอ้าน
มาถึงห้องนอนนี้ค่ะพี่แอนดี้เป็นห้องที่รองจาก
โอ้
master แต่ไม่ได้เล็กกว่า
I love it
master ขนาดนั้นเลยนะ
เฮ้ยที่ชอบสีมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าห้องนี้วางเตียง ห้า ฟุตได้หกฟุตได้สบายๆ
อือหือ
วางโซฟาได้นะคะ มีโต๊ะทำงาน มีช่องแสงด้วย
ดีอ่ะเดี๋ยวมีหน้าต่างไหม
มีหน้าต่างฝั่งนู้นและฝั่งนี้
เอ้ยเอ้ย
นี่ค่ะ
ดู น่ารักอ่ะ โอ้โห ดูสิ เนี่ยทำแบบนี้มันมันก็จบเลยคุณผู้ชมครับ มันก็ทำให้แบบว่าทาวน์โฮมจริงก็คืออารมณ์บ้านเดี่ยวจริงๆอะเนาะ
ใช่
นะฮะ สวยงามมาก
คอนเซปต์ของเราค่ะ
ทีวีมีครบ มีแอร์ มีตู้เสื้อผ้า มีเตียง มีที่เขียนหนังสือ What else จะเอาอะไรอีก
บอกแล้วว่าโครงการฟ้าฟังก์ชันครบพี่แอนดี้
ยอม
เดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่ง ห้องนี้เป็นห้องนอนที่สามค่ะพี่แอนดี้ถ้าครอบครัวไหนเนี่ยมีเด็กนะห้องเนี้ยฟ้าว่าเหมาะมาก
คือ sizing มันกำลังเหมาะกับเด็กๆเนาะ
ถูก ใช่ค่ะ
ไม่เกินสักสิบขวบอะไรเงี้ยกำลังดีเลยอะไรเงี้ย
แต่ที่สำคัญทุกๆห้องก็มีช่องแสงบานใหญ่ๆแบบนี้ทุกห้อง
เป๊ะมากคุณผู้ชมครับ มีตู้เสื้อผ้าใหญ่ๆอยู่ตรงนี้ มีโต๊ะเขียนหนังสืออยู่ตรงนี้ ดูกันไปหมดแล้ว ทุกห้องทุกมุมทุกซอก ผมค้นให้คุณหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ราคาที่บอกว่าไม่ถึงสามล้าน อันนี้ชัวร์นะ
โปรเด็ดราคาดีค่ะพี่แอนดี้บอกเลยว่าเด็ดมาก
อ่ะ นั้นไปฟังกันเลยครับ นี่เรายังไม่ได้มีการเกริ่นให้คุณผู้ชมเลยว่าเอ๊ะบ้านของเรามีกี่ยูนิตยังไง
ค่ะ
มีกี่แบบ
บ้านของเราเนี่ยมีแบบเดียว
อ๋อแบบเดียวทุกหลังเลย
ทุกหลังต่างกันแค่แปลงกลางหรือแปลงมุมค่ะพี่แอนดี้
อ๋อ อ่ะเข้าใจได้
ใช่ค่ะมีทั้งหมดสองร้อยสิบสองยูนิตทั้งโครงการบนพื้นที่สิบเก้าไร่กว่าๆใหญ่บ้านหลังใหญ่อยู่บนพื้นที่ใหญ่
โอ้ก็ใหญ่นะ อะไรก็ใหญ่ไปหมดที่เนี่ยฟ้าชอบ <laughs> นะฮะถูกต้องแล้วเพราะว่ามันต้องคุ้มค่ากับทุกสตางค์ที่คุณลูกค้าลูกบ้านจ่ายมาผมว่า layout ของโครงการเนี่ยก็คือถนน main road แล้วก็เป็นบ้านฝั่งนี้กับฝั่งนี้
ใช่ หันหน้าเข้าหากัน
ทิศ
เหนือใต้
ทุกหลัง
ใช่ค่ะ
ทั้งโครงการแล้วถนนหน้ากว้างเท่าไหร่
ถนนข้างหน้าโครงการจะกว้างอยู่ที่สิบสองเมตร
นี่ฟ้าเราพูดกันมาทั้งหมดแล้วเนี่ยยังไม่พูดถึงส่วนกลางเลยนะ
ค่ะ
ที่นี่ส่วนกลางเป็นไง
ส่วนกลางเนี่ยเราก็จะมีพื้นที่สีเขียวอยู่บริเวณหน้าโครงการค่ะนอกเหนือจากนั้นก็จะมีรปภยี่สิบสี่ชั่วโมงกล้องซี
อืม อ่ะฮะ อ่า
ซี ที วี รอบโครงการค่ะ
เยี่ยม
ตัวประตูทางเข้าเนี่ยจะเป็นระบบ Easy Pass นะคะแล้วก็เป็นประตู Double Gate ค่ะ
โอ้ยโอเคเลยอะ security อะไรทุกอย่างแน่นหนามากอย่างนี้สบายใจได้คุณผู้ชมครับตอนนี้สร้างกันไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้โครงการของเรานะคะแบ่งเป็นสามเฟสนะคะในส่วนของเฟสหนึ่งเนี่ยโซเอาไปหมดและบ้านแปลงพร้อมอยู่
โอเค เรียบร้อย ครับ
เฟสสองค่ะก็มีการจองไปแล้วกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังลังเลอยู่กำลังคิดอยู่อ่ะพี่แอนดี้ฟ้าอยากให้เข้ามาดูบ้านก่อน
โอ้โห อย่ารอเฟสสามเอาสองก่อนยังเหลืออีก
อย่ารอ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไว้นะเนี่ย
ถูก
ยังมีบ้านที่ยังมี sizing มีพื้นที่ตรงนี้อยู่ใช่ไหม
ยังมีบ้านแปลงมุมอยู่แปลงกลางก็ยังเหลืออยู่ค่ะ
อ่าโอเค นะครับผมคุณผู้ชมครับก็เชื่อได้ว่าแอนดี้ชอบคุณต้องชอบอย่างแน่นอนครับราคาที่บอกไว้นี่ยิ่งชอบเลยไม่ถึงสามล้านเศรษฐกิจแบบนี้ถ้ามีโครงการไหนให้ราคาอย่างนี้ผมเอาเลยนะเพราะราคาของ The Miracle กาญจนาภิเษกเอกชัยคือ
ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ สอ จุดเก้าห้า ล้านบาทเท่านั้นค่ะ
สองจุดเก้าห้า ล้านบาท นี่คือเริ่มต้นใช่ไหม
ใช่
แล้วถ้าบ้านแปลงมุมหลังนี้ล่ะ
ถ้าบ้านแปลงมุมหลังนี้เป็นบ้านตกแต่งพี่แอนดี้เป็นบ้านตัวอย่าง
เออเออ
หลังนี้จะอยู่ที่ หกจุดแปดห้า ล้านบาท แต่ยังไม่เปิดขายนะตอนนี้
แค่บอกราคาไปก่อน
ขอ ใช่ค่ะ
เข้าใจเพราะว่ามันเป็นบ้านที่แบบแต่งออกมาได้สวยงามมาก แล้วทำให้แบบ เออเห็นภาพแบบถ้ามุดมาซื้อที่นี่แล้ว ต้องตกแต่งยังไง
ใช่ค่ะ เป็นไอเดียให้ลูกค้า
โปรโปรโมชั่น
โปรโมชั่นพิเศษสุดๆ ตอนนี้ส่วนลดสูงสุดเนี่ยสองแสน
ครับ
บาท ฟรีโอน ฟรีแอร์
ฟรีโอนฟรีแอร์
ใช่ค่ะ จำง่ายมาก แต่ให้เยอะนะ
นี่ ดีมาก แต่ home buyer ไม่พอสิ
ถ้าสมมุติว่าลูกค้าที่มาจาก
อ่า
Home Buyers มาจากพี่แอนดี้
please
แล้วจำฟ้าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
please อ่ะ
ก็มีส่วนลดเพิ่มเติมให้แน่นอน เพียงแค่แจ้งน้องๆนะคะ
อ่ะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเราเท่านั้นเอง
วันนี้พอแค่นี้ก่อน ทำหน้าที่ของการพาคุณดูทั้งบ้านหมดแล้ว ดูจบคลิปไหมถ้าจบคลิปก็รีบมาเลยแล้วกันครับ ที่ไหนครับ
ที่โครงการ เดอะ มิราเคิล กาญจนาภิเษกเอกชัยค่ะ ทำเลดี ฟังก์ชันครบ พื้นที่ใช้สอยจุใจค่ะ
วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ฟ้าจ๋า
ขอบคุณมากค่ะพี่แอนดี้
ขอบคุณครับอ้าว ลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะ สวัสดีครับ บาย